สวัสดียามเช้าพี่ทุกท่านนะครับ มามาดูตะวันขึ้นกันนะฮะหลังจากที่เราดูตะวันตกดินกันประมาณนี้นะครับ แต่เช้านี้มาดูตะวันขึ้นกันนะครับ แต่ตะวันไม่ได้ขึ้นที่โขงเจียมนะ แต่ตะวันขึ้นที่แปดริ้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ